สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่อง ยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ เบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นบอกว่าซองทางหลักสิบล่างบ่หนามาว่าสั่นหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะหลักสิบ6กับ2บ่มาหลักหน่วย5กับ3บ่มาว่าสั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดชนะพลเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งหลักสิบ กับหลักหน่วยอีกสูตรของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งหลักสิบก่อนเนาะหลักสิบ1 2 6หลักหน่วย0 3 4สำหรับแนวทาง10หน่วยของแอดหนูน้ำเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งบานเพิ่นจับคู่ให้เนาะพี่น้อง จับคู่ให้มี10 13 14 20 23 24 60 63และ64เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เด่นนะคะเด่น10หน่วยล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะเด่น10หน่วยล่างอยู่ที่126เนาะค่ะสูตรนี้เด่นล่างนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอด กมลแก้มใสนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นบนงวดที่แล้วเด่น4มา4หางวดนี้หลัก10บนอยู่ที่6 6อีกอย่างดีละพี่น้อง แอดพี่หนวดใจดีค่ะเด่นล่างเนาะ หลัก10นะคะ7กับ8นะคะหลักหน่วยอยู่ที่901นะคะ79 70 71 89 80และ81พี่หนวดใจดีนะคะต่อไปเลยจ้ะอัดสูตรนี้แคปหน้าจอเลยนะคะถ้ามีชุดเน้นอีกเดี๋ยวยายไพ่เอามาให้เบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดนภัสแจ่มจรัสศรีเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เพิ่นเอาแนวทางแอดทงทงมาสั่น เดี๋ยวยายไพ่ขยายสู่ฟังพี่น้องหลักร้อยเด่น9เนาะค่ะหลัก10เด่น5หลักหน่วยเด่น1 9 5 1แขนพี่น้องแอดทงทงเนาะค่ะ2ตัว9 5 9 1และ51แนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนนะคะแอดกัปตันเนาะพี่น้องเนาะ10หน่วยบนแอดกัปตันบอกว่าเลขเด่นงวดนี้31 36 37 61 66 67 71 76และ77เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของลงงวดแรกนะคะแม่นบ่พี่น้องสำหรับแนวทางหลักหน่วยของแอดทอนนะคะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว5งวดนี้ก็5คือเก่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้สรุปให้แล้วเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดนักรบอิสระเนาะค่ะ638 68และ38เน้นๆพี่น้องคะบนล่าง38ข้างล่างกระเด็น8นะคะ8 8 4 8 4 4 9และ38อันนี้สรุปบนล่างของนักรบอิสระเนาะพี่น้องเนาะมักกะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เด่น4 48 45 46 6 48ว่าซั่นพี่น้องเอ้าจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นนะคะมาเบิงเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้นะจ๊ะพี่น้องเพิ่นให้มานะเพิ่นบอกว่า529 329นะคะแล้วก็เด่น29ข้างเทิงนะคะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะเพิ่นจะบอกว่า328 338 138และ838นะคะพี่น้องเอามีอยู่2สูตรแนวทางของแอดนั่นนะคะพี่น้องคะพิจารณาจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเด้อค่ะพี่น้องคะมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดท่งท่งน่ะเพิ่นบอกว่าหลัก10บน5คู่อะไรดีนะเนาะพี่น้องมาเบิ่งสูตรนี้คนข้อหวยค่ะ3ตัวบนเน้นๆ849 817ส่วนตัวอื่นแคปหน้าจอเป็นตัวร่องได้เลยนะคะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้3ตัว2ตัวบนเด่น6 7 3ตัวเน้นที่ชุดเดียวก็คือ267พะนะพี่น้องเอาพิจารณาจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมยศนะคะอาจารย์สมยศบอกว่าแนวทางงวดนี้ว่าสั้นพี่น้องคะ3ตัวบนนะคะพี่น้องคะ3ตัวบนเพิ่นเด่นอยู่ที่เนาะ4 6 7 3 4 7 3 4 7 6 3นะคะ2ตัวคือ39 32และ49เนาะค่ะพี่น้องเอามากับพิจารณาตามเพิ่นใดค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของคนสุราษฎร์นะคะพี่น้องค่ะคนสุราษฎร์ว่าซั่นพี่น้องค่ะ3ตัวงวดที่แล้ว145ว่าซั่นเดี๋ยวยายไพอ่านให้เด้อพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า 158 156 198 196 258 256 298 296 ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ สูตรนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องค่ะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดนางฟ้านะคะ นางฟ้าราศีมังกรเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 04 05 06 14 15 16 54 55 และ 56 มักตัวใดกะวิดพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเลขสั่งล็อกว่าซั่นพี่น้องคะ เลขสั่งล็อกเพิ่นบอกว่าจังซี่ เพิ่นบอกว่าล่าง 94 27 09 และ 93 เนาะค่ะพี่น้อง มักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์สมยศคือกันนะคะ ฟัน 9 บน 492 92 ส่วน 24 กับ 49 เป็นตัวรอง ข้างล่างฟัน 2 เน้น 32 รอง 42 นะคะ สัญจรบ่ย้านว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อันนี้เป็นแนวทางชุดเน้นๆ ชุดพิเศษเด่น 6 บนพะนะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเน้น 63 กับ 69 863 569 เอ้ย 569 แล้วนะพี่น้อง นั่นน่ะเห็นบ่ ยายไพย้านอ่านผิดนะคะ สองตัวเทิง 63 สองตัวล่าง 91 กับ 26 งบหน่อยให้จวด 91 19 863 คือของมึงหันแต่เนาะพี่น้องเนาะ ของแอดแจ็คนะคะ ขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเนาะ อีหลีเด้พี่น้อง คือกันนะคะพี่น้องคะ คือกันเลยเนาะ กับแนวทางที่ผ่านมาว่าหันเนาะ 63 คือกันเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสรุปสองตัวเทิงนะคะ เน้นๆ 47 147 247 นะคะ ยายไพลงให้แล้วเนาะ แนวทางยายไพมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยของแอดหนูน้ำเนาะ 870 เด่นหลักร้อยของแอดหนูน้ำทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสัญจรนะคะ ของหนุ่มตาคลีเนาะ เด่น 4 4 7 5 ไปกลับหกเทื่อ ถ้าชุดเบิ้ลก็ 414 434 454 474 ชุดรองซะ 438 514 แล้วก็ 874 นะคะ ต่อไปแล้วจะมาปิดท้ายด้วยแนวทางเงินเทวดาเนาะพี่น้องเนาะ เงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าซั่น ข้างเทิงเด่น 2 032 32 30 และ 20 นะคะ ข้างล่างก็เด่น 2 พี่น้องคะ 62 42 92 กันบนล่างคือ 31 52 63 72 และ 75 นะคะ สำหรับแนวทางเงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้เนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า